นั่น นั่น นั่น
เอาใส่กันมา
นั่น
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บุ้ยพี่เพิ่นห่วงน้องไว้ไหมสวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ มันไล่เด็กหน่อยไปหาแม่ก่อนค่ะนี่ ลุกๆไปไปไปอย่ามั่วมาเล่นอยู่นี่ ไปเร็วๆ ไปแม่ตายที่ไปเที่ยวละผุนเร็วๆเร็วๆเร็วๆ ไปทำไม เออเออเออเสียงรถมาเออเออไปเร็วไปเร็วไปเร็วเสียงรถเร็วๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังล่ะยังล่ะ ยังล่ะแม่ตาย ตื่นเนี่ยง ว่าแม่นแตนเตะ ว่าแม่นแตนอยู่ในไผ่ติงจังได คือแลนเพเตอไปเตมา ไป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 นั่นนั่นยังมานอนอยู่ลุกขึ้น เร็วๆลุก ลุกตัวเออไป เย่ อาบน้ำ3 รอบแล้วบ่แล้วเป็นจักเทือ รอบที่3แล้วนี่อาบน้ำ ว่าไง อีหลาล่อคิวล่อคิวน้องอาบน้ำอยู่ให้น้องไปเดินกัน อาบน้ำบู้เลี้ยวเป็นอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักสีดาแม่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบักสีดาบักสีดา งาไผ่ตายเอาลงบ่ได้กันนี่เออปลดลงมาดึงมา ดึงแง่งๆตายดึงดึง ไปตาแล้วบ่รอบนี่ว่าแม่นแลนไปหาพี่อีกซะ อาบให้เกลี้ยงย่ำใดแล้วแลนไปหาพี่คือเก่าไปเล่นตุ่มน้ำพี่ กว่าที่ไล่มาได้ เด็กป่วนเด็กป่วน มาลุ้นกันวันนี้เราจะใส่ชุดอะไรดี สาวน้อยคุณกินน้ำไหม วันนี้ใส่ชุดขาวจ้าถึงบอเสือกถึงบอ ไว้ชุดขืนเหรอ <laughs> ชุดหดแล้วชุดหดแล้ว อันนี้หนูมีผมหน้าม้าด้วยนะคะ เอามันพับมันพับ ดึงออกดีๆเห็นบ่ ทั้งข้างดึงออกไปมันสุด นี่ ดึงออกไปอย่าดึงมานะ ไป เที่ยวกัน
เดี๋ยว ไปไปไปยัง
เฮ้ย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  <laughs> ลักกี้อยากไป
มามามา มาลง
สิไปยังไปหาพี่อรไทยติสิพาพี่อรไทยไปน้ำติ
มามา
เฮ้ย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 ผมเพิ่นแม่เพิ่งบับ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 จับตึงจับตึงจับ
ฟันพอเลย
บ่ไปสิขี่เกียร์
มา ไปคุณ ไม่ต้องขี่
สิขี่เกียร์
มาขี่แล้ว ไป
อยากขี่ตะเกียร์แท้เนาะ เออ ยังผู้ใดคือหาวคักแท้
ไป
หาวเป็นตาหลุดแท้ หืมหืมหืม เฟียเขาแหมเฟียแม่แหม <laughs> อายะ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 
มาเบี้ยเบี้ยเบี้ย มามาไปยังมาเบี้ยเบี้ย
มันคำแล้วมันคำแล้ว
ไปไปโค้งโค้งรถเดินเอา
<laughs> สิมาขี่ตะเกียร์พ่ออยู่นี่ล่ะ
ไป เดินเลยคุณ
หาแต่คนหยอก
ทางโค้งทางโค้งเดินไปไป เราเป็นยังขึ้นยางมู
นั่นนั่น นั่นนั่น <laughs> หน่อยๆกับพ่นหน่อยๆ
ไปจะมาได้นี่กระเด็น
เป็นอีหยังมือนี่ฮะ มันเป็นจังไดมือนี่ มันก็บ่ฮู้อยู่แต่เมโมเมโม
มา
พ่อเมโม
เด้
เจอเพื่อนสาว
มา
หืมหืม
มา
หืมหืมหืม
บ้านห้องทับกันกับปีใหม่
หืมหืมหืม
เอ๊ะเราไปเขาเราเป็นหยังมัก
เป็นหยังคือใจหายแท้มือนี่ฮะ
ขี่กันย่างไปย่างมันที่
เป็นจังได คืออยากเฟียแต่เขาแท้
เฮ้ย
หืม
นี่กระเด็น ตะกี้แต่หลังคนอย่างเดียวมา
ออกก่อนบ่ได้เนาะ สิขี่หลังพอ
เฮ้ย
นั่น นั่น นั่น
เอาใส่กันน้ำมา
นั่น แม่โมแม่โมอยู่ข้างหลังเด้ หาวตัว
ไป ไปไป
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมงาม
ผมสวยค่ะผมสวย
กลางแม่บ่ได้ไป
แล้วมือโม่เอาอย่างเดียว
มา ที่หลังคนอย่างเดียวตัวนี้เนาะ ไป
ย่าอยากตักทายแม่โมอีก <laughs> ไปแม่โมไปอยู่
ไปย่างย่างย่าง
ไปด้วยกันจ้ะไปด้วยกัน
เอ๊ะอันนี้น้อยๆมันตีแต่หลังคน
สิขึ้นขี่ตะหลังพออย่างเดียว
รถคนมาเรียนที่ใต้ที่ใต้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแอบแอบแอบเนี่ย
เรียน โอ้
แม่โมกับฝ้าวน้ำลูกเขา
ลูกสาวสีโม่
<laughs> แม่โมกับฝ้าวน้ำ
สาวเขาว่า
เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวสิได้น้องสาวให้น้ำโมหน่อยอยู่
ประมาณ2จับได้ถึง10,000
น้ำโมหน่อยมันนี่ ได้ของแม่ลีลาวดีติ โอ้รางวัลใหญ่เลย
ได้ของใหญ่น่ะดีเด้2,000
เฮ้ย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 พาแม่แลนเอ้าแม่โม่น้ำก้นนะวันนี้
อยู่ดีกันเนาะ
เอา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 ตะเลิดได้บัดนี้เบรกมาอยู่ได้บัดนี้นั่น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 ว่าละตัว แม่โม่กับฝ้าวนะแม่นี่พ่อใหญ่สิม เอาเดี๋ยวได้บ่นอ พุ่น แม่โม่อยู่พะเนียด <laughs> ไล่คุ้มสิขี่พออย่างเดียวเลยว่างวะโอ้ยไปบ่ทัน แล้วสิพากันแล่นไปใส่ โอ้ เดินไม่ทันเลยค่ะ เออบัดนี้พ่อขึ้นขี่หลังแม่ละบัดนี้เอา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  ไป อี บ่มีคนให้ขี่หลังละบัดนี่ รถเพิ่นเด้ หาวโพด ใส่ชุดขาวบ่ก็เลยหาวโพดนี่หึ หึ มึงสายปาดอีกแล้ว มือนี้ว่ายังคึกคึกแถวะ
เลือดโบกันโบสินุดไป ย่างจูเมียเถอะ
วันนี้คึกมากเลยนะ กระโปรงเปิดเลย <laughs> ตัวนั่นปาดซ้ายปาดขวา
ไอ้ที่จิ้มมาแต่ถ้าพูดแล้ว
ปาดหน้าปาดหลัง แอะแอะแอะ
ไป
แอะ ไปแล้วเราเจอใคร เราเจอใครเอ่ย เราเจอทองเพชรแล้วก็พี่บุญชูนะคะแล้วก็ พี่มิ่งน้อยนะคะผุ่นมาแล้วสามหนุ่มสามมุมนะคะ สามหนุ่มสามมุมมาแล้วมาเจอกันวันนี้เจอเพื่อนเยอะ เว้ยเจอผู้บ่าวปาดซ้ายปาดขวา เพื่อน เพื่อนเบิ้งเบิ้ง เพื่อนจะดึงแล่นไปหาผู้บ่าว โอ้ผู้บ่าวมิ่งผู้บ่าวว้ายผู้บ่าวบ่อาบน้ำตัวนี้ สามบ่าวนี่บ่อาบน้ำเลยตัวนี้ ส่วนทางค่ะ โอ้ปุ่นตั้งปุ่นเท่ากับไปเจอผู้บ่าวรุ่นใหญ่ด้วยทุน เออเหอมาเจอบ่าวรุ่นใหญ่นะคะ เจอรุ่นเล็กแล้วก็มาเจอรุ่นใหญ่ โอ้วันนี้มีเพื่อนเดินเยอะ ใบเข่าก็เลยคึกคัก <laughs> ใบเข่าก็เลยห่าวเป็นพิเศษ พุ่น สายปาดสายปาดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพ่อผู้บ่าวแม่เอ๊ะ เอ๊ะอุ้ยอุ้ยดึงข้อแม่ไปใส่เลย เออ
บ่าวน้อยบ่าวใหญ่ก็บ่ยากเลยหลานน้อย
พุ่นน่ะ บ่ท่านได้หูอิหยัง ตรงผมน่ารักอะ <laughs> ตุ๊กตาเบบี
พอดีมี
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆเดี๋ยว ไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย